ทันตแพทย์จะใช้เวลาเรียนทั้งหมดถึง 6 ปี มีสาขาเฉพาะทางอะไรบ้าง ไปดูกันเลย 1. สาขาปริทันตวิทยา ถ้าเรียนเฉพาะทางสาขานี้จะได้ลงลึกเกี่ยวกับการป้องกันและรักษาโรคเกี่ยวกับเหงือกและอวัยวะรอบๆฟัน 2. สาขาทันตกรรมหัตถการ จะเรียนเกี่ยวกับการบูรณะฟันให้กลับมาใกล้เคียงกับสภาพเดิม 3. สาขาศัลยศาสตร์ช่องปากและแม็กซิลโลเฟเชียล เป็นสาขาเฉพาะทางสาขาเดียวที่เกี่ยวข้องตั้งแต่การถอนฟันธรรมดา ถอนฟันคุด การผ่าตัดกระดูกในช่องปาก ผ่าตัดขากรรไกร 4. สาขาทันตสาธารณสุข เป็นสาขาที่ไม่เน้นงานในคลินิก แต่เป็นการลงภาคสนามเข้าหาชุมชน เน้นการบริหารจัดการวางแผน และการประยุกต์ให้ความรู้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชน 5. สาขาทันตกรรมประดิษฐ์ เป็นการศึกษาการบูรณะฟันอวัยวะในช่องปากใบหน้าและขากรรไกร ให้คงไว้ซึ่งการทำงาน ความสะดวกสบาย และความสวยงามของช่องปาก โดยการบูรณะฟันธรรมชาติทดแทนฟันธรรมชาติที่สูญเสียไป